นิวเคลียร์ หรรษาตอบชัดหลังโดนจับโป๊ะสวมแหวนแต่งงานนิ้วนางข้างซ้าย ถือว่าก่อนหน้านี้ทำเอาช็อกวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้หลังจากที่ นิวเคลียร์ หรรษาและดีเจเพชรจ้าวิเชียร กุศลมโนมัยได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาเลิกฟ้าผ่าสะเทือนวงการบันเทิง แต่ทั้งคู่ก็ยังขอทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกชายเพียงคนเดียวอย่าง น้องไทก้าให้ดีที่สุด แต่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าทางด้าน นิวเคลียร์ หรรษาและดีเจเพชรจ้า จะเลิกรากันแล้วแต่ก็ยังมีภาพของทั้งคู่ไปร่วมเฟรมครอบครัวกันอยู่บ่อยๆ รวมถึงก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเพียงแต่แค่อยากห้องกันนอน และขณะนี้เองทางด้านนิวเคลียร์ หรรษาก็กำลังซุ่มทำบ้านหลังใหม่ที่อยู่ใกล้กับบ้านของอดีตสามี ดีเจเพชรจ้าอีกด้วย ล่าสุดเกิดประเด็นร้อนเมื่อทางด้าน นิเคลียร์ หรรษาได้ออกมาโพสต์คลิปในสตอรี่อินสตาแกรมล่าสุด แต่กลับโดนชาวเน็ตจับโป๊ะเรื่องแหวนแต่งงาน โดยได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาถามว่า เนี่ยงะมันยังใส่ แหวนนิ้วนางข้างซ้ายอยู่เลยซึ่งทางด้านนิวเคลียร์ หรรษาก็ได้ตอบกลับไปว่ามันใส่ขวาจ้ะ กล้องมิลเลอร์ก่อนจะบอกว่าโป๊ะแล้วหนึ่งสุดท้ายชาวเน็ตรายดังกล่าวได้ขอโทษพร้อมกับบอกว่าเป็น เอฟ ซี